สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูปลาหวานครับ วันนี้เราจะใช้ปลาดอลลี่มาทำเป็นปลาหวานกันนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ ตัวปลาหวานเนี่ยมีรสชาติหวานกลมกล่อมนะครับ แล้วก็มีความเค็มนิดๆ เวลาเรานำไปทอดแล้วเนี่ยจะหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปทานกับข้าวต้มก็ได้ ทานกับข้าวเหนียวส้มตำแบบนี้ก็อร่อยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็ลูกๆชอบทานมากเลยนะครับ ใครที่ชอบทานเมนูปลาไม่ควรพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกก็จะเป็นปลาดอลลี่ daddy ซื้อมาจากแมคโครนะครับ หนึ่งกิโลกรัม ราคาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทครับ ต่อไปเป็นน้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย หก ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็งาขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะทำน้ำเชื่อมสำหรับแช่ปลากันก่อนนะครับ อย่างแรกเราก็นำน้ำเปล่าไปตั้งไฟกลางๆ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็น้ำปลาช่วยเพิ่มความหอมครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลาย แล้วก็ตั้งจนน้ำเชื่อมเดือดนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปพักทิ้งไว้ให้เย็นครับ ระหว่างรอน้ำเชื่อมเย็นเราก็จะมาแล่ปลาดอลลี่กันนะครับ daddy จะหั่นเฉียงๆแบบนี้นะครับ ถ้าเนื้อปลาบางเราก็จะหั่นชิ้นใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าส่วนที่มันหนาเนี่ยเราก็จะแล่ให้มันบางๆนะครับ ไม่ต้องชิ้นเล็กมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรานำไปตากแดดเนี่ยมันก็จะหดลงครับ หนึ่งแผ่นเนี่ยเราก็หั่นประมาณสักสี่ชิ้นหรือสามชิ้นก็ได้แล้วแต่ขนาดของปลานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำเนื้อปลาเนี่ยไปแช่ในน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวน้ำเชื่อมเนี่ยจะต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำเนื้อปลาที่เราแล่เสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปแช่ในน้ำเชื่อมได้เลยครับ คลุกเคล้าเนื้อปลากับน้ำเชื่อมให้เข้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนครับ พอเราแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ ตัวน้ำเชื่อมเนี่ยมันก็จะดูดซึมเข้าไปในเนื้อปลานะครับ จากนั้นเราก็นำออกมาสะเด็ดน้ำสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตากแดดครับ ก่อนที่เราจะตากแดด daddy จะโรยงาขาวไปด้วยนะครับ เพื่อช่วยเพิ่มความหอมครับ อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ พอเราโรยงาขาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปตากแดดไว้ประมาณหนึ่งแดดครับ วันนี้ daddy ใช้เป็นคอนโดตากปลานะครับ ข้อดีก็คือมันสามารถตากได้หลายชั้นนะครับ แล้วก็มีฝาปิดด้วยนะครับ เพื่อป้องกันแมลงครับ เราก็นำไปตากไว้หนึ่งแดดนะครับหนึ่งแดดเนี่ยก็ประมาณหนึ่งวันเลยนะครับถ้าใครชอบเนื้อปลาที่นุ่มๆนะครับเราก็ตากแค่แดดเดียวก็พอนะครับแต่ถ้าใครชอบเนื้อปลาที่แห้งๆแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นก็สามารถตากได้ประมาณ สองถึงสาม แดดเลยนะครับแต่วันนี้ daddy จะตากแค่แดดเดียวนะครับเพราะว่าเราอยากได้เนื้อปลาที่นุ่มๆแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อปลาที่เราตากไว้หนึ่งแดดนะครับ เนื้อปลาเนี่ยก็ค่อนข้างแห้งแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับ แบบนี้เราก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำมาทอดได้เลยครับ daddy จะใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็เปิดไฟอ่อนๆครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปทอดได้เลยครับ เราจะทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนปลาเนี่ยเหลืองทั้งสองด้านเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่าตัวปลาเนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับมันจะทำให้เนื้อปลาเนี่ยดำไม่สวยงามนะครับเราทอดไฟอ่อนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพอด้านหนึ่งเริ่มเหลืองแล้วเราก็กลับด้านครับพอเหลืองทั้งสองด้านแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับเราก็จะได้ปลาสีเหลืองสวยๆนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับจากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำมันให้แห้งนะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาทานได้เลยครับเท่านี้ก็เป็นนันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูปลาหวานนะครับวันนี้เราใช้ปลาดอลลี่เนื้อนุ่มๆนะครับข้อดีก็คือราคาถูกแถมไม่มีก้างด้วยนะครับเราก็สามารถทานได้อย่างสบายใจนะครับทำให้ลูกๆทานก็อร่อยทานกับข้าวต้มร้อนๆตอนเช้าๆก่อนไปโรงเรียนก็ได้นะครับหรือจะทานเล่นๆหรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆแล้วก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆด้วยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ